เหตุผลที่เรามีการก่อสร้างบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลแบบปุ๋ยเวอร์ชัน7.1 ก็คือว่า ปัญหาแรกก็คือเราถูกร้องเรียนเข้ามาชาวบ้านก็เข้ามาพบนายกเรื่องการเทสิ่งปฏิกูลลงพื้นที่ ที่ไม่ใช่พื้นที่ของตัวเองนั่นแหละว่าส่งกลิ่นเหม็นต่างๆนานาก็เป็นหลายรายค่ะพอเข้ามาปุ๊บเราจึงมีการ บรรจุเข้าสู่แผนพัฒนาท้องถิ่นแล้วก็บรรจุเข้าข้อบัญญัติ ในปีนั้นๆว่าเราจะมีการก่อสร้างเกิดขึ้นซึ่งเราก็ได้ประสานงานกับทางผู้นำภาคีเครือข่ายทั้งหมดให้มาร่วมประชาคมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลงประชุมผู้นำเสร็จปุ๊บแล้วก็มีการลงประชาคมกับชาวบ้านแต่ละหมู่บ้านที่เราจะมีการก่อสร้างนี้เกิดขึ้นสรุปก็คือว่า เราได้งบประมาณมาแล้วก็ นำมาก่อสร้างซึ่งทางชุมชนของเราก็ให้เสียงการตอบรับที่ดีไม่มีการร้องเรียนเกิดขึ้น และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการสร้างสุขอนามัยในชุมชนค่ะ ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและส่งผลกระทบต่อชุมชนอย่างแน่นอนเพราะว่าบ่อบำบัดของเรามีการควบคุมการบริหารจัดการที่ดีที่มีสุขอนามัยที่ดีค่ะ การระบบของเราก็คือใช้หลักการง่ายๆก็คือเพิ่มแสงอาทิตย์ก็คือเพิ่มความร้อนลดอุณหภูมิจาก ทรายกวาดที่เรามองเห็นนะคะโดยการใช้แสงอาทิตย์ที่เรา ให้ความร้อนก็บ่อจะแห้งได้ก็ใช้เวลาในการ พักบ่อ7วัน หลังจากนั้นก็จะมีการเก็บ สิ่งปฏิกูลซึ่งเป็นปุ๋ยที่เราเนี่ยก็คือเอาไปใส่ ใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ ถ้าท่านนายกอยากก่อสร้างบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลแบบปุ๋ยเหมือนองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก้ง ก็ท่านสามารถที่จะกระทำได้เลยนะคะโดยการ ใช้งบประมาณของท่านเองโดยการตั้งข้อบัญญัติอยู่ในปีนั้นๆก่อสร้างซึ่งเราอาจจะเริ่มต้นโดยการ มาดูงานที่นี่ค่ะที่นี่ก็ พร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านมาศึกษาดูงานนะคะว่าเราก่อสร้างมีผลกระทบอะไร สุดท้ายก็คือไม่ส่งผลกระทบอะไรค่ะท่านสามารถที่จะบริหารจัดการงบประมาณของท่าน ทำ ในส่วนของพื้นที่ของท่านได้เลยค่ะ
ก็มีความกังวลค่ะ กลัวจะมีกลิ่นหรือจะมีแมลงวันตามที่อย่างเช่นที่บ่อ บ่อขยะที่อื่นนะคะมันมีแมลงวันแล้วก็มีกลิ่นแต่ชาวบ้านก็กังวลทีนี้ พอเราได้คุยกันกับผู้นำมั่งแล้วก็ทางอบต.ทางคุณหมออุ้มก็เข้าไปประชาคมก็ อีกอันหนึ่งก็คือดีที่ว่าถ้าเรามีบ่อบำบัดเราก็จะ ไม่ได้เอาไปทิ้งที่ไร่ที่นา ก็เลยว่าเอาลองดูถ้าผู้นำบอกว่า มันได้ผลดีหรืออะไรแบบไหนเราค่อยแก้ไขใหม่ทีนี้เราก็ประชาคมกันชาวบ้านก็ ไม่มีใครว่าอะไรตอนแรกๆก็คิดนะคิดว่าจะเป็นแบบไหน ถ้ามันมีกลิ่นแล้วจะทำเราจะแก้ไขแบบไหน ทีนี้ก็เลย ทางผู้นำก็บอกว่า ถ้าเราไปทิ้งที่ท้องไร่ท้องนาน่ะเราน่ะมันจะเกิดปัญหาเยอะกว่าที่เราไปเอาไปทิ้งที่นี่ทีนี้เราได้ประโยชน์อะไรบ้าง ตอนแรกๆเขาก็ประชาคมบอกว่าถ้ามันแห้งหรือได้เป็นปุ๋ยเป็นอะไรก็จะเอามาใส่ผักใส่อะไรได้ทีนี้ชาวบ้านก็ไม่ คิดว่าก็ ธรรมดาเนาะก็ไม่อยากจะกินแหละ ผักส่วนนั้นอ่ะแต่พอเราไม่ได้ทำจริงๆมันก็ดีค่ะดีได้ประโยชน์กับหลายๆส่วน ทางชาวบ้านก็ยินดีก็บอกว่ามันได้ มันดีจริงๆ ชาวบ้านก็ยอมรับตรงนี้ค่ะ
ที่ผู้ใหญ่เพิ่นประกาศก็มีความรู้สึกว่าดีใจอยู่จ้ะที่ว่า บ้านเราได้มีเรื่องดีๆเข้ามาในหมู่บ้านน่ะจ้ะ
กังวลไหมคะ
บ่กังวลจ้ะเพราะว่าเพิ่นก็สิคิดดีแล้วว่าต้องเฮ็ดแบบใดแบบใด พัฒนาของเราหมู่บ้านของเราจั่งค่อยสิดีบ่มีกลิ่นรบกวนจ้ะ
แล้วพอหลังจากสร้างแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
หลังจากสร้างแล้วก็ดีอยู่จ้ะเพราะว่ามันบ่มีกลิ่นบ่มีอิหยังติดเลยเพราะว่าบ้านก็อยู่ใกล้ๆจ้ะปลูกผักปลูกหยังก็อยู่ใกล้ๆคือกันบ่มีกลิ่นรบกวนจ้ะ
แล้วได้อุดหนุนปุ๋ยเขามาไหมคะ
ก็เอามาใส่ต้นไม้แบบต้นบักม่วงต้นบัก พวกกล้วยจั่งซี้จ้ะแต่ว่าบ่ได้มาใส่ผักจ้ะสิเป็นต้นไม้ยืนต้นจ้ะ
ถ้าพูดถึงนะครับถ้า ทางอบต.หรือว่าอบต.ทางตำบลอื่น อำเภออื่นหรือว่าจังหวัดอื่นนะครับถ้ามีอยากมีโครงการแบบนี้ อย่างตำบลบ้านแก้ง นะครับไม่ว่าหน่วยงานทางอบต.แล้วก็ผู้นำ หรือว่าเขตบริเวณพื้นที่อยู่ใกล้ๆนะครับก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษา นะครับถ้าเราทำแล้วมันได้ผลครับมันได้ผล คือส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่ดี ถ้า ตำบลอื่นเขาต้องการทำนะครับแล้วก็ เราไปเสนอแนะให้เขาหรือว่าอยากให้เขาเข้ามาศึกษาดูงานก่อนเราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจให้กันและกันแล้วก็ค่อยนำไป ประชาคมชาวบ้านดูว่าชาวบ้านเราจะรับได้ไหมถ้ารับได้ พวกผมก็ยินดีเข้าไปให้คำปรึกษาแล้วก็คำชี้แจงอะไรกับหน่วยงานได้ครับผม ชักชวน กลุ่มเหล่านั้นแหละครับที่ยังไม่ยอมรับนะครับเนาะ ให้ตัวบุคคลเขาเลย ผมอยากให้ตัวบุคคลเขาเข้ามาดูก่อน ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำได้ไหม เราอย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่ามันจะส่งกลิ่นรบกวนหรือว่ามีแมลงวัน นะครับถ้าเรามาเห็น แล้วการปฏิบัติแล้วก็อย่างบ่อปฏิกูลนะครับเราจะมีอะไรต่างๆรองรับเพื่อไม่ให้ส่งกลิ่น แล้วก็ไม่มีแมลงวันผมอยากให้เข้ามาดูดีกว่านะครับเนาะถ้าภาพรวมเราไปอธิบายให้เขาฟังนี่คนเรานะครับ มันไอเขาจะไม่เกิดความเชื่อ ต้องให้เขามาดูที่ ความเป็นจริงมากกว่านะครับแล้วเขาจะเข้าใจจุดนั้นครับผม